คุณผู้จีน งานดี อยู่กับหมากับแมวแม่งมีความสุขมากกว่าคนอีกอ๋อ
นั่น
เอออยู่กับหมากับแมวยังมีความสุขมากกว่าคนเนาะ
โอ้โห
ถ้ากูนั่งอยู่ในนั้นเนี่ยกูเดินหนีไม่สนใจอ่ะ ถ้ากูนั่งอยู่ในกูเดินหนีไม่สนใจอ่ะบอกตรง พระเหรอเนี่ย สอนคนแบบนี้เหรอ วัดไหนวะ
นั่น <laughs>
เป็นความ เป็นความ
อืม
อะไรไม่รู้ที่เขาเปิดมาเจอเข้าพอดีครับเพราะนั้น
อ่าก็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 พูดแค่นี้คำพูดของคุณผู้จีนงานดีนี่มันก็ชัดแล้วว่า คุณคนนี้ฟังอะไรไปนี่ก็ยังไม่เข้าใจในพวกเรา เข้าใจอย่างที่คุณผู้จีนมี มีความความความเข้าใจมีทิฏฐิหรือว่ามี concept อะไรของคุณผู้จีนเนี่ยอยู่ อ่ามันก็ตรงกันข้ามกับพวกเราก็เลยพูดอย่างนี้ว่าโอ้ย อย่าไปพูดมันอยู่กับหมากับแมวดีกว่ามีความสุขกว่าอยู่กับคนพวกนี้ ถ้ากูนั่งอยู่ที่นั่นนะกูเดินหนีไม่ไม่สนใจอ่ะนะบอกลงพระเดี๋ยวนี้ก่อนจะไปก็ใส่ก่อนเลยว่าพระเดี๋ยวนี้สอนคนแบบนี้เหรอวัดไหนวะ นะอ้าวก็วัดอโศกทั้งหลายแหละนะ อ้าวก็เป็นธรรมดานะผู้ที่เห็น ขัดแย้งกันตรงกันข้ามกันก็เป็นธรรมดาเอาผ่านไปก่อนมีอีก